สวัสดีครับลุงเขียวเซียนอีสานมื้อนี้ก็มาเบิ่งกระเจาะโรงบาลแหล้วว่าเบิ่งสิตักปลายกปลาสิมีปลาบ่ไปเบิ่งกันครับผมโรงบาลครับโรงบาลมื้อแรกครับเบิ่งนะครับผม เป็นปลาหากล้วยแต่ว่าลุงเขียวบ่มีแนวตักเนี่ยมันได้ขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนี่โอ้ยสิหาแนวมาตักก่อนบาดเนาะตาเขาเจ้าเอาแนวมาตักครับผมเห็นบ่ขึ้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้ปิดบานครับผมปิดบานมาเบิ่งแหน่เอาสิยืมแนวตักเขาเจ้ามาตักกันนะเอาเบิ่งนำกันครับผมนี่ครับผมป๊าดตักขึ้นมาแล้วหัวหน้าเอ้ย
ปลาสวยหน่อย
ปลาสอยน้อยรถจะเปิดมาแล้วรถเลยนี่เบิ่งนี่ครับผมน้อยกับปลาคือเก่าเอาคือเก่านี่ครับน้อยกับปลาคือเก่า
เป็นลูกวิโวครับแต่เชื่อเชื่อเดียว
น้อยคือกัน
มึงกินละเอาตักเบิ่งนี่ตักมึงซื้อกิน
เดี๋ยวคนหนาผมอีกจักบาทเนี่ยโอ้เดี๋ยวแม่แม่ขึ้นเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
โอ
ครับค้รับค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 รับเปรียบแล้วนี่ครับผมหลังจากไปโจมากก็ได้ซ้ำนี่แหละได้หลายอยู่แต่เสร็จกินซ้ำนี่แต่ตัวบ่ใหญ่ตัวซ้ำนี่แหละตัวติดละติดเท่าสองเส้นนี่แหละปลาติดสองเส้นแต่ลุงเขียวก็ไปตักอยู่คนละหมองก็จอบานลุ่งครับผมได้ปลาสอยก็ได้มาหลายอยู่อ่ะอันนี้ไม่กินก็สิมาตัดหัวออกกันครับสิมาฟักลาบครับผมเอากลับไปเบิ่งกันครับผมเอาจานก็ตัดหัวออกกันครับผมตัดหัวออกกันตัวใหญ่ครับโอ้ยทุบเปะขันเลยแหละครับผมไม่ได้ฟักดอกทุบเปะฟักหรือฟักตัวแน่ก็สิขันออกแน่ๆไปตัวบ่ใหญ่ครับผมหัวออกก่อนตัวสี่กะไข่แน่มาเด้อมาเด้อมากินลาบปลาสอยน้ำลุงเขียวตัวพ่องามแล้วครับคำละตัวพอดีเลยซ้ำนี่ต่อกันแล้วให้เราจะสามสิบสี่สิบหัวละฟักด้วยครับปัน ตัวหน่อยฝักมุนไว้หรอก คั่นออกอีก เอานี่แหละครับผมรอไปคั่นไปยังก้อนบาน อ๋อนี่ครับ แม่ก็ใส่เกียร์ก่อน ข้าวคั่ว พริก ผงชูรส หยอดน้ำปลานิดๆ เพราะปลามันตัวใหญ่ครับผม เขาตักขึ้นมา เอา ครับมารอไปอยู่ไปกินน้ำกันกับลุงเขียวหวานครับผม มา เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มี ปิ้งหมู ลาบปลาสร้อย ผักกับบักเขีย อันนี้ก็ หมากแล้วก็หมากหมากเขาเจ้าเอิ้นหมาก หมากทั่วทู่ หมากทั่วยังกับบ่รู้จักนี่ล่ะกินกับลาบกับตำบักหุ่งโอ้สุดยอด นี่ บ่เอานั่นขมๆครับผม เนี่ยผม สุดยอดเลยครับผม เสียผัก กระเฉด มามาพี่น้อง หามาได้ก็ไม่ได้กิน เพิ่นขอน้ำลุงเขียว เฮ็ดบ่เฮ็ดหลายครับผม เฮ็ดพอกินหมด แต่ว่าก็ ยัง ปลาสร้อย ตัวส่ำนี้ครับเป็นนั่นโอ้ยฝานโตเข้าละโตเลย ก็ <coughs> ขอ ขอบคุณสำหรับการติดตามให้ครับ เซียนอีสาน ว่าสิพาพี่พน้องหายังยังให้พี่น้องชมกะ หายังให้พี่น้องเบิ่งกะติดตามในคลิปต่อไป กะ เอฟ ซี ท่านใด ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ของเซียนอีสานคลิปนี้แล้วก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ร่ำรวยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ